บอย ปกรณ์โบกมือลาช่องสามหลังอยู่มานาน สิบห้า ปี เกิดอะไรขึ้นโบกมือลาช่องสาม เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับพระเอกดัง บอย ปกรณ์ ฉัตรบริรักษ์ นักแสดงที่โด่งดังมาเป็นระยะเวลานาน ซึ่งมีผลงานที่สร้างชื่ออย่าง สี่หัวใจแห่งขุนเขา รอยม่าน โดยบอย ปกรณ์เข้าวงการครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ และเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงของช่องสามตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ล่าสุดทำเอาแฟนๆใจหาย บอย ปกรณ์โบกมือลาไม่ต่อสัญญาช่องสามหลังอยู่มานานถึง สิบห้า ปี โดยบอย ปกรณ์ขอผันตัวไปเป็นฟรีแลนซ์ไปครับ เนื่องด้วยอายุและความรับผิดชอบที่มากขึ้น แล้วก็อยากไปลองอะไรใหม่ๆด้วย ผู้ใหญ่ก็มีเรียกไปคุยบ้าง แต่เราตัดสินใจแล้ว แต่เป็นการจากกันด้วยดี ทางช่องสามเขายังให้โอกาสผม หรืออยากเรียกผมไปทำงานอะไรก็ยินดีเสมอ ส่วนค่ายอื่นยังไม่มีการติดต่อมา เพราะไม่ค่อยมีใครรู้ แต่ปีหน้าก็จะมีซีรีส์เรื่องนึง หนังเรื่องนึง แต่ยังบอกไม่ได้ว่าช่องไหน